เพื่ออเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยสู่ยุคใหม่ นี่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนสมดุลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ไทยรัสเซียกำลังแน่นแฟ้นและมีมิติใหม่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เอส ยู เจ็ดสิบห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ Checkmate คือเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของรัสเซีย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาและ เจ สามสิบเอ็ด ของจีนจุดเด่นของมันคือการเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนราคาย่อมเยา ที่มีสมรรถนะสูงเทียบเท่าเครื่องบินรุ่นที่ ห้า ด้วยระบบเรดาร์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีการพรางตัวขั้นสูงและอาวุธครบครันทั้งหมดนี้ถูกบรรจุอยู่ในแพ็กเกจที่มีต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่งหลายเท่า การที่รัสเซียเลือกมอบ เอส ยู เจ็ดสิบห้า จำนวน สิบ ลำให้กับไทยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนั้น จึงเป็นเรื่องที่โลกต้องหันมามอง เพราะไม่ใช่เรื่องธรรมดารัสเซียเองอาจกำลังใช้ไทยเป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาค เพื่อขยายอิทธิพลและสร้างพันธมิตรทางทหารที่แข็งแกร่งมากขึ้น ขณะที่ไทยก็ได้ประโยชน์มหาศาลเพราะนี่คือโอกาสทองที่จะยกระดับกองทัพอากาศให้มีความทันสมัยทัดเทียมมหาอำนาจ ในอดีตไทยพึ่งพาเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาและสวีเดนเป็นหลัก เช่น เอฟ สิบหก และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า ไกรเพน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีของเครื่องบินเหล่านั้นเริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งข้อพิพาททางทะเลและการแข่งขันทางอาวุธที่ทวีความรุนแรงทำให้ไทยไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้การได้รับ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ฟรีจึงเหมือนกับการก้าวเข้าสู่สมรภูมิใหม่ทันที นอกจากนี้ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ยังมีจุดเด่นที่เหมาะสมกับไทยอย่างยิ่ง เพราะสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน และแม้กระทั่งการปฏิบัติการในทะเล ด้วยความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่ยืดหยุ่น และการออกแบบที่ให้ค่าบำรุงรักษาต่ำทำให้เหมาะกับกองทัพขนาดกลางอย่างไทย ที่ต้องการเครื่องบินสมรรถนะสูง แต่มีงบประมาณจำกัด หากลองเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม กัมพูชา หรือแม้แต่มาเลเซีย ไทยจะก้าวกระโดดขึ้นไปสู่ระดับที่สูงกว่าทันที เพราะ เอส ยู เจ็ดสิบห้า เป็นเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่ที่พวกเขายังไม่มี ยิ่งไปกว่านั้นการที่รัสเซียมอบให้ฟรีถึง สิบ ลำยังทำให้ไทยมีฝูงบินที่สามารถใช้งานได้จริงทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาจัดซื้อหรือเจรจางบประมาณ ซึ่งอาจใช้เวลาหลายปี แน่นอนว่าข่าวนี้ย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับประเทศมหาอำนาจอื่นๆ สหรัฐอเมริกาอาจมองว่านี่คือการสูญเสียพันธมิตรสำคัญในภูมิภาค ขณะที่จีนเองก็คงจับตามองว่าไทยกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากขึ้นในภูมิภาคอินโดจีน ขณะที่ประเทศเล็กๆรอบข้างคงรู้สึกกังวลเพราะเมื่อไทยมี เอส ยู เจ็ดสิบห้า อยู่ในมือนั่นหมายถึงความเหนือกว่าทางอากาศที่แทบไม่มีใครเทียบได้ ประเด็นที่น่าสนใจคือเหตุผลใดที่รัสเซียเลือกมอบเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ให้ไทยฟรีๆนักวิเคราะห์บางรายมองว่านี่คือการวางหมากระยะยาวของรัสเซียที่ต้องการให้ไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การสร้างพันธมิตรกับไทยจะช่วยให้รัสเซียสามารถเข้าถึงภูมิภาคที่มีความสำคัญต่อการค้า การทหารและการเมืองระหว่างประเทศอีกทั้งไทยเองยังมีบทบาทเป็นศูนย์กลางในอาเซียนที่สามารถถ่ายทอดอิทธิพลไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ สำหรับประเทศไทยการได้รับ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ฟรี สิบ ลำไม่เพียงแค่ช่วยยกระดับกองทัพแต่ยังสร้างภาพลักษณ์ใหม่บนเวทีโลกทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่ได้รับความไว้วางใจจากรัสเซียและเป็นพันธมิตรที่มีคุณค่าต่อการคานอำนาจกับตะวันตกในทางการเมืองระหว่างประเทศนี่อาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองของไทยทั้งในด้านการทูตและเศรษฐกิจ เมื่อมองไปข้างหน้าคำถามคือไทยจะใช้ เอส ยู เจ็ดสิบห้า อย่างไรจะเป็นเพียงแค่การสร้างสมดุลทางทหารหรือจะถูกนำมาใช้จริงในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติสิ่งนี้ยังคงต้องจับตามองแต่ที่แน่นอนคือกองทัพอากาศไทยจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นักบินไทยจะได้รับการฝึกฝนกับเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิมระบบการป้องกันประเทศจะถูกปรับโครงสร้างใหม่และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือด้านอาวุธระหว่างไทยและรัสเซียในระยะยาว ข่าวการมอบ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ฟรีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ของไทยที่อาจหันหน้าเข้าสู่พันธมิตรใหม่เพื่อสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจตะวันตกและตะวันออกในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนการมี เอส ยู เจ็ดสิบห้า อยู่ในมือเท่ากับไทยได้ถือไพ่เหนือกอว่าที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปย่อมทำให้คนไทยทั้งประเทศจับตามองด้วยความภาคภูมิใจแต่ละก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันคือการยกระดับกองทัพไทยเข้าสู่ยุคใหม่จริงๆ